ก็สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกคนครับผม วันนี้เราก็จะมาหา อะไรทำอีกนะครับ ทำให้เราได้กินของฟรีนะครับ เพื่อนๆมี เขาเรียกว่า เป็นสมาชิกของเซเว่นไหมครับ เซเว่นเนี่ยมันจะให้เรา เวลาเราซื้อของซื้ออะไรเงี้ย เขาจะถามเราว่ามี all member ไหม แล้วก็สะสมแต้มไว้ บางคนก็มีนะ แต่ว่าลืมใช้นะ มันจะหมดอายุสิ้นปีนี้ อันนี้ ในกรณีที่ว่าเรา แบบว่าหิวอะไรแบบเนี้ยจำเป็นอะไรเงี้ย เราก็ เอาคะแนนที่ที่มีเนี่ย ไปใช้ได้นะ เราไม่ได้เอาตังค์ไปซื้ออะไรนะ แต่เราจะใช้มัน อย่าให้มันเสีย อย่าให้มันเสียไป โอเคนะ เราก็กดเข้าไปดูที่รายละเอียดคะแนน เราเข้าไปที่ แลกคูปอง นะ แล้วก็ เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะ เนี่ยเราก็กดเลย เรามีอยู่ หกพัน กว่า เราก็ใช้คันไอ้นี่เลขเลย กดยืนยัน เนี่ยคูปอง ดูคูปอง เราก็ดูคูปอง เราก็เอาคูปองเนี่ยไปใช้ได้นะ ดีกว่าไม่ได้ใช้ ใช้ไปครับ อดกันตาแตกแล้ว นะ ใช้ไปก่อน จังหวะนี้ไม่มีอะไรกิน โอเคนะ สวัสดีครับ